ตามรอยคุณครูกะปิพี่หนุ่มกรรชัยน้องนายณภัทรไปที่น่านที่ไหนบ้าง We wish you a Merry Christmas เขามีเม็ดทับทิมเออมันกิมมิกนะเนี่ย ดีใจมากนะคะที่พี่หนุ่มกับน้องนายณภัทรมาได้กินของอร่อยมะม่วงข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงเขาเรียกว่าถนนหมายเลขสาม ที่พี่จองกับพี่คัลแลนมาปะอุ้ยโชคดีอะพี่จองกับพี่คัลแลนมาถนนหมายเลขศูนย์ที่เขาเรียกว่า Zero Curve สวยมากทุกคน พี่หนุ่มกรรชัยต้องรักฉัน เอ็มเป็นมะละกากล้วยทอด
หรือไม่จี้ตรงโน้นง่ายกว่าไหม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนโบโซนะคะ วันนี้มาเปิดคลิปแบบแปลกๆนะ นั่งอยู่บนชิงช้า แล้วก็มีน้องอาวีวีจัวแมริคริสมา <laughs> อยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่น่านนะคะ ทุกคนโบเดินทางมาที่น่านช่วงวันพ่อวันรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วโบก็เลยนึกว่าเออวันนี้โบทำคลิปในส่วนของที่แบบตามรอยคุณครูกะปิพี่หนุ่มกรรชัยน้องนายณภัทรหน่อยดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะเดินทางไปที่น่านที่ไหนบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าหนุ่มกรรชัยนายณภัทรเขามาเที่ยวที่น่านนะคะ เลยขอตามติดกระแสนี้นิดนึงนะคะทุกคนสถานที่แรกที่โบจะมาแวะเลยนะคะ คือร้านกาแฟที่เขามาที่นี่กันนะคะรถปอร์เช่เยอะมากนะตอนที่โบเห็นเขาถ่ายนะคะ แล้วก็มีพี่หนุ่มกรรชัยนะที่ถ่ายรูปข้างในร้านด้วยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูข้างในดีกว่านะคะ ว่าร้านกาแฟเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปร้านอื่นๆหลาย ๆ ที่เลยนะคะ อาจจะเป็นแบบร้านขนมหวานสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆที่เขาไปนะคะ ยังไงตามคลิปนี้กันด้วยนะคะทุกคน ทุกคนดูสิจุดที่โบนั่งนะคะ ข้างล่างนะ มันจะเป็นเหมือนแบบที่เย็บผ้าทุกคนเก๋ๆน่ารัก คนค่ะกาแฟที่โบสั่งนะคะ ก็คือเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟส้มยูสุนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็กาแฟส้มยูสุอ่ะทุกคนคือเขาก็จะมียูสุใช่ไหมคะ แล้วก็มีกาแฟเราข้างในอ่ะเขามีเม็ดทับทิมด้วยนะทุกคนเนี่ย น่าจะเห็นกันนะคะเออมันกิมมิกนะเนี่ยส่วนเอสเปรสโซ่เย็นก็แบบนี้ค่ะ ดูแก้วดูแก้ว เป็นประมาณนี้นะ นี่นี่นี่สัญลักษณ์ร้านเขา ร้านนี้นะคะทุกคนทุกคนมาแวะก่อนที่จะเข้าในตัวเมืองน่านได้เลยนะคะร้านนี้เนี่ยจะอยู่ที่อำเภอเวียงสาซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็จะต้องผ่านก่อนที่จะเข้าตัวเมืองนะคะมาแวะก่อนนะ แล้วร้านต่อไปที่โบพามานะคะทุกคนเขาชื่อว่าร้านขนมบ้านยายภรณ์นะคะร้านนี้ดังมากๆเลยนะที่จังหวัดน่านนะคะอยากให้ทุกคนมาจริงๆแล้วก็ดีใจนะคะที่พี่หนุ่มกับน้องนายณภัทรเขามานะก็จะทำให้แบบร้านอาหารของที่น่านนะขนมของที่น่านนะคะแบบฟึ่งฟูโด่งดังขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าข้างในเนี่ยเขามีเมนูอะไรบ้างนะคะแต่ confirm ว่าร้านนี้อร่อยจริงทุกคน ป้างเหลือมอาถ่ายไหม ชอบกวางแบบรวมนะคะทุกคนมีสลิมมีเอ่อไอติมแล้วก็อีกอันอะไรนะทับทิมนะคะทับทิมกรอบนะคะขนมที่นี่คือไม่แพงเลยนะทุกคนแต่ว่าก็จะราคาเพิ่มตามอะไรที่เรา additional เข้าไปนะคะ ไอติมมันเย็นนะทุกคนมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบถ้วยนี้เย็นไปหมดเลยนะคะ อร่อยอ่ะ ทับทิมกรอบนะคะ นี่เมนูพี่ดินเป็นข้าวฟ่างนะคะ เออ
ไม่บอกกันล่ะ
ไม่ทัน ไม่เหลือแล้ว ดีใจมากนะคะที่พี่หนุ่มกับน้องนายณภัทรมาได้กินของอร่อยของจังหวัดน่าน เออพี่หลินอ้ำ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 
งาบ
เป็นจะได้ของเจ้า
ลำค่ะลำเจ้า
ลำเจ้า อืม มะม่วงข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงทุกคนอันนี้น่ารักมากคือแบบเขาทำเป็นเหมือนแบบสมุนไพรหอมอะค่ะเป็นของฝากเมืองน่านน่ารักมากๆเลยเนี่ยซื้อไปเป็นของฝากได้นะคะ ตรงนี้เขามีชั้นสองด้วยนะคะทุกคน น่ารักมากแล้วเราก็มาเจอรูปนะคะทุกคนใหญ่มาก ข้างบนน่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะคะเขาเรียกว่าถนนหมายเลขสามหรือโค้งสามอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่น่านนะทุกคนเรามาตามรอยของนายณภัทรและคุณครูกะปิของเราพี่หนุ่มกรรชัยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะข้างหน้าโบเนี่ยเป็นหมายเลขสามแล้วนะเดี๋ยวไปถ่ายกันอีกทีนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงต้องตามรอยนะจ๊ะ
อ่า อันนี้สามารถทานได้เลยนะจ๊ะเปิ่นปรุงรสมาแล้วเจ้า
พี่เขาบอกว่าอันนี้เป็นน้ำปูใหม่นะคะที่ปรุงรสด้วยเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ
ลูกชิด ลูกชิด อันนี้เชื่อมกะ อันนี้เชื่อมแล้ว ตอนนี้อ่อน
อืมอร่อยนะทุกคนน้ำปูเนี่ยเขาก็จะดังแบบภาคเหนือมากๆนะคะตอนนี้โบก็มาอุดหนุนน้ำปูพี่เขานะทุกคนคือแบบ
ที่บนดอยถนนเลขสามนะคะ อร่อยที่สุดของอำเภอปัวนะคะ
เออ
รับประกันได้ค่ะ
โอ้โห
จะไม่
ขอภาษาบ้านเฮาตัวเดียวกับเจ้า
ได้เจ้า อร่อยที่สุดในถนนเลขสามนะเจ้า
โอเค น้ำปูนะคะก็จริงๆคนเหนือก็จะรู้จักอย่างดีแหละทุกคนคือมันสามารถเอาไปทำตำส้มโอได้กินเป็นน้ำพริกอะไรได้นะคะเดี๋ยวโบก็กล่าวว่าเดี๋ยว
กินแล้วบ่เมานะเจ้าบ่เมาบ่ต้องเมาดอยนะเจ้า เมาแต่แม่ก้าก็พอ
อ๋อ โอ้ ทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับถนนหมายเลขสามที่เราตามรอยคุณครูกะปิเอ่อพี่หน่วงของเรานะคะแล้วก็น้องนายณภัทรด้วยนะคะแล้วโบก็แบบเมื่อกี้ที่เล่าให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมไปอุดหนุนน้ำปูพี่ๆชาวบ้านนะคะแล้วก็มีแบบลูกชิ้นนิดนึงหิวอ่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะมาเจอถนนหมายเลขศูนย์นะคะไม่แน่ใจอันนี้นายณภัทรไม่น่าจะได้มาไม่เห็นเขาลงรูปนะคะแต่ว่าแวะสักหน่อยดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบถนนที่แบบหมายเลขศูนย์นะเดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะคะด้านหลังนะทุกคนมีบันไดให้ขึ้นนะคะแล้วก็จะเห็นวิวด้านหลังแบบนี้เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันหน่อยนะมันจะเขียนเลยนะทุกคนว่าถึงแล้วถนนหมายเลขศูนย์นะคะนี่ถนนหมายเลขศูนย์ แล้วไงต่อยังไง ทางนี้เหรอต้องแบบนี้เหรอคะ อย่างนี้เหรอเฮ้ยศูนย์นะมาดูมาดูแกมาดูแต่แกอาจจะ imagine ได้ดีกว่าฉันมันยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะถ่ายแกให้ตรงเนี้ย
ฉันต้องยืนยังไง
แกต้องลงไปข้างล่างเลย
เอาต้องลงไปข้างล่างเหรอโอเคโอเค
ใช่
นี่เหรอ เห็นไหมถนนหมายเลขศูนย์ไหม ถนนหมายเลขศูนย์ อันนี้คือถนนหมายเลขศูนย์ที่เขาเรียกว่า zero curve point นะคะ ด้านหลัง แกเห็นเป็นศูนย์ไหมแกใช้มือถือแกถ่ายได้ไหม
ได้
ถ่ายรูปอะ
ได้
เอทุกคนค่ะแต่โบเหมือนแบบเป็นที่พี่จองกับพี่คัลแลนมาปะ ใช่เปล่าอะตรงเนี้ย ใช่ไหมอะ สถานที่ตรงนี้ชื่อว่าขุนเขาทะเลหมอกนะคะทุกคนโหวิวสวยมากคือก็จะมีแบบร้านค้านะคะแล้วก็จุดชมวิวตรงนี้เดี๋ยวเราก็แบบอุดหนุนเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนจะเคยหันล้านปีจองกับคัลแลนมาเหมือนก็เจ้าโอ้
แม่น แม่นจ้ะ
นี่ปีคือคนตียูในคลิปของปีจองกับคัลแลนก็คะ
แม่นค่ะ
โอ้ ทุกคนอยู่ดีๆก็มาโดยที่แบบ Amazing มากเพราะเราคุ้นๆว่าเราดูคลิปเขาแล้วก็เจอพี่เนี่ยแหละ อุ้ยโชคดีอะทุกคนมาแบบพี่จองกับพี่คัลแลนมาเปิ้นกินน้ำอย่างเจ้าจะได้ปีจำได้ก็เปิ้นกินน้ำอย่างจะสั่งโตยเปิ้นนี่
กินอะไรวันนั้นจำไม่ได้
แม่ค้าจำไม่ได้เพราะว่าพี่จองกับพี่คัลแลนเขาสั่งเมนูเยอะ
แม่นจ้ะ
มันก็เจ้าเปิ้นสั่งหลายเมนู
แต่เมนูที่ตันอาหารที่ชอบที่สุดคือขนมมะขอควายเป็นอาหารเป็นผลไม้ที่แปลกที่สุดอะจ้ะ
อ๋อเขาควายก็เจ้าเป็นกระปุกเมื่อกี้ตั้งหน้าก็เจ้า
แม่นจ้ะ สามารถจิ้มได้จ้ะ
อ๋อ ต่อใดเจ้า
แล้วแต่จะเอาเขาถ้าเป็นกระปุกเล็กกระปุกละหนึ่งร้อยบาทจ้ะพร้อมพริกเกลือจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปพอกันนอเจ้าเขาควายทุกคนเราได้กินเขาควายนะจ๊ะ อืมอืม มันจะแบบเหมือนคล้ายๆ
แม่นจ้ะมาดันน่ะ
เหมือนคล้ายๆมาดันนะจ๊ะตอนนี้กำลังจะให้น้องเขาโชว์นะคะว่าเขาควายที่พูดถึงอะเป็นประมาณไหนนะนี่เป็นประมาณนี้นะทุกคนก็จะแบบมีแบบคล้ายๆเหมือนสองอันแยกกันเป็นเขาควายนะคะ ตอนนี้นะคะอุดหนุนเขาควายดองพี่เขามาเรียบร้อยแล้วนะหนึ่งร้อยบาทนะคะจริงๆโบว่าโบเคยกินแบบสดทุกคนตอนที่โบไปขึ้นป่าเฮ้ยเดินขึ้นเขาอะนะที่เด่นช้างนอนนะเหมือนพี่เขาเคยให้โบกินนะคะโอเคเดี๋ยวไปสถานที่ถัดไปกันนะ เออ และจุดตรงนี้นะคะ เรียกว่าโค้งพับผ้านะทุกคน จุดตรงนี้นะคะโบก็เห็นใน Facebook ของนายณภัทรอีกแหละ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านที่เขามาจอดรถตรงนี้กันนะ แล้วก็เขาก็มาถ่ายกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเจอโค้งพับผ้าอยู่ด้านหลังแบบนี้ สวยมากทุกคน สวยมากเลย แล้วก็บรรยากาศเนี่ยคือแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ คือเหมือนมันจะมีใบไม้แบบเปลี่ยนสีนิดๆ เออใช้คำว่าใบไม้เปลี่ยนสีว่ะ เดี๋ยวโบเดินไปฝั่งโน้นดีกว่านะคะ ก็จะเห็นอีกมุมนึงของโค้งพับผ้านะจ๊ะ โอเคทุกคนจบแล้วนะคะ โค้งพับผ้านะ
โค้งพับผ้า อันนี้พับอีกรอบ มันไม่เรียบอะไรพับอีกรอบ
ทุกคนค่ะสถานที่ต่อไปนะคะ ที่เราตามรอยนายณภัทรกับคุณครูกะปิของเรานะพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ชื่อว่าป่าทำมานะคะ ซึ่งข้างในเป็นยังไงเนี่ยโบก็ยังไม่แน่ใจนะว่าว่าว่าจะแบบเป็นยังไงนะคะแต่เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปนะ และที่เพื่อนๆเห็นโบนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คือโบนั่งรถกอล์ฟนะ คือเขามีรถกอล์ฟไว้บริการเราไปรับข้างหน้านะคะ ตรงที่โบถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ และจุดแรกที่พี่เขาพามานะคะ ชื่อว่าป่ากำกิน เออ ป่ากำกินยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังมาดูเมนูนะทุกคนเรานั่งอยู่ตรงโซนที่เป็นกาแฟเค้กนะคะ
ภาษาอังกฤษ P A T M
เดี๋ยวจะถามพี่ เขาว่า
T U A double M
ตอนที่น้องนายณภัทรมากับ
A
สองศูนย์สอง
กับไผ่ก็ <laughs> กับหนุ่มกรรชัยนะคะ
สองศูนย์สองสอง
คือเขาสั่งเมนูไหนเผื่อโบจะสั่งตามเขานะจ๊ะ
M
ขออนุญาตทายได้ปะเจ้า
ไทยปีกอะค่ะ
เออนั่งปีนะฮะปีเจ้าถามเจมเจ้าก่อนหน้านี่เนี่ย มีนายณภัทรกับพี่หนุ่มกรรชัยมาเนาะเปิ่นสั่งเครื่องดื่มมาอย่างก็เจ้า
ค่ะเป็นนมซังโกโก้ร้อนค่ะ
ปีนุ่มสั่งโกโก้ร้อนอันน้องเอาโกโก้ร้อนหนึ่งเลยเจ้าแล้วก็ปีหลินปีหลินสั่งอย่างเจ้า
ได้
ก็ว่าจะเอาพันทำเหมือนกัน
<laughs> ปีหลินนี่หลอกกันบ้านเนาะไอ้แกเอาชาพีชเหรอ
ใช่
โอเค อันเอาชาพีชแถมหนึ่งเจ้า โอเค ขอบคุณเจ้า แล้วก็คงคงเค้กเค้กนุเจ้ามีอย่างแนะนำกับเจ้า
ค่ะ อ้าว ของหวานที่เปิ้นสั่งก็มีนี่ค่ะ สั่งทุกวันเลยค่ะ อินทนิลนะคะ แล้วก็ทับทิมสยามนะคะ แล้วก็ความสุขของกะทิค่ะ
โอ้อันสั่งตัวปีนุ่ม อันนี้ไผ่เปิ่นสั่งเป็นทีมเปิ่นเนาะทีมอันสั่งอันนี้หนึ่งเจ้าโอ้ขอบคุณจันนักเจ้าปี
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้โบขึ้นมาชั้นสองนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูชั้นสองกันนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคนดูสิ คือแบบมัน modern มากนะคะ ผสมผสานมีแบบเครื่องจักสานอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเดินมาดูห้องน้ำนิดนึง โอ้ยห้องน้ำดี โบเดินออกมาข้างนอกนิดนึงนะคะ ก็จะมาดูตรงนี้นะ มันจะเป็นป้ายของสถานที่เมื่อกี้นะ ป่ากำกินนะคะกำกินที่น่านเนี่ยก็แปลว่าอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็ใส่คำว่าป่าเข้าไปก็คือตรงเนี้ยมันเป็นแบบธรรมชาติอะทุกคนเขาก็จะเปรียบเทียบเหมือนป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ธรรมชาติฮีลใจนะคะ มาฮีลใจกับน้องนายณภัทรกับพี่หนุ่มกรรชัยนะจ๊ะ ส่วนโซนตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นที่พักนะคะ เดี๋ยวโบลองถามเขาว่าโบสามารถถ่ายได้หรือเปล่านะคะ คิดว่าน่าจะเป็น private แหละทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโซนที่แบบไปไม่ได้ลึกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะถ่ายได้นะคะ
อันนี้ชาพีชค่ะ
ชาพีช
อันนี้พำพำค่ะ
อันนี้ทำภาพ
นี่โกโก้ร้อนนะคะ
โอ้ขอบคุณเจ้า พี่หนุ่มกรรชัยต้องรักฉันนะ ทุกคนค่ะบรรยากาศที่โบนั่งอยู่นะคะ ข้างหน้าโบที่เห็นเลยนะ เป็นแม่น้ำนะ แม่น้ำน่านหรือเปล่าแม่นก็เจ้า แม่น้ำน่านหรือเปล่า ความรู้น้อยนะ <laughs> เนี่ยต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะ จริงๆอ่ะเพื่อนๆถ้าได้ดูคลิปโบก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆจะรู้เลยว่าโบเป็นแบบสาวน่านเป็นเด็กน่านนะเจ้าอะไรเงี้ยโบก็เลยมาเที่ยวที่น่านนะคะ ปีใหม่ก็จะกลับมานะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะทำคอนเทนต์แบบที่เล่าทุกคนฟังนี่แหละว่าคอนเทนต์ตามรอยพี่หนุ่มกรรชัยกับน้องนายณภัทรเขาไปเที่ยวที่ไหนโบก็จะไปกับเขานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยสั่งจิบเลยนะคะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนร้อนให้เราแป๊บนึง
ได้เดียงแล้ว
ตอนนี้นะคะ อินทนินไอซ์อะไรก็
แก
อินทนินไอศครีม อินทนินไอศครีมมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับหัวใจโอ้เอาพี่ลิน พี่ลินกินแล้วทุกคน
รีบจัง
อืม
ก็ดีค่ะแนะนำ
นี่อะไรมะพร้าวเหรอ อืมมะพร้าว
อืมหอมอ่ะ
อืมหอม อืม หาอยู่ หาเลนเลนอยู่ตรงไหนเลนกล้อง มันจะหนึบหนึบแบบวุ้นก็ไม่ใช่นะ อืม หอม ไม่ต้องบรรยายเลยว่าอร่อยหรือเปล่า ดูจากการซูดเมื่อกี้นะคะชิมพร้อมกันพี่หลิน
หมดแล้ว
เอ้าพี่หลินตาของบอก
รวมกันอาเชิ
ช
ญ
น พี่หลินไม่ได้ชน พี่หลินอิ่ม
อืม
พี่หลินไม่ได้กินข้าวเที่ยง
เราจะไปทางสระหัวใจก่อนนะครับ
อ่าสระหัวใจ
ใจ
ห้องพักก็จะมีเก้าหลังครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นลากูนวิลล่า แล้วก็ห้องสกายรอบหนึ่งห้องครับ ลากูนวิลล่าครับ เป็นห้องปกติครับ แล้วก็เป็นห้องสกายรอบหนึ่งห้องครับ
ค่ะ
ที่เปิดนัดเอ่อเปิดหลังคาได้ครับครับ เพื่อจะเปิดดูดาวได้ตามรอบๆสระครับปลูกมะม่วงหิมพานต์ครับ
ปลูกมะม่วงกับมะปราง
มะม่วงหิมพานต์
เออมะม่วงหิมพานต์
ครับกับต้นกล้วย
มะปราง
คนละเรื่องเลย
สวยมากหัวใจ
หัวใจ
ครับ
หัวใจยังไง
ครับสระนี้
ไม่เราต้องไปอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าถึงจะเห็นว่าเป็นหัวใจคะ
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อนั่นไงนั่นไงมีตรงนั้นมา
ตามรอบสระก็จะปลูกดอกบานบุรี แล้วก็ดอกพุทธรักษาครับ
อ่า
มาครับ มือ
ไม่รู้จะได้
ทำประกันหรือยัง
เฮ้ยดูกันนะ
ครับ
สเต็ปยังไง
เฮ้ยจ้า
โอ้ยพี่เก่งมาก
เนี่ยแบบเนี้ยแบบอีหลินขึ้นเนี่ย ยังไงวะ เดี๋ยว ซาฟารีนี่
ปีย ได้
บนนี้ได้หัวใจ
เออ
วายโบฮอปโซไม่ได้ขึ้น
ตอนนี้นะคะ คนที่ไม่กล้าขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่ว่าก็เห็นสองหัวใจเหมือนกัน สาหัวใจ
เออ แต่ตอนนี้จะลงยังไง
ไหนถ่ายรูปหน่อย
เออแล้วแกจะลงยังไง
ไหนถ่ายรูปก่อน
พี่เขาบอกว่าปลูกเมลอนด้วย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
พี่ลินพี่เบียร์เขาบอกว่าตรงนี้ปลูกกล้วย
อ้าวแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เลมอนนะคะ แล้วก็ที่มีไม้ปักอยู่พี่เขาบอกว่าเป็นปลูกกาแฟ
มองข้างหน้าเนี่ยครับด้านหน้า
ข้างหน้าใช่ไหมคะอ๋อข้างหน้านี่จะโค้งหากันทุกคน ที่นี่พี่เขาบอกว่ากรีดยางนะคะ
ถ้าเป็นกรีดยางพวกเราก็จะกรีดยางอยู่ใต้มีปลอดภัยมาขับวิน
กรีด
อ๋ออันนี้เป็นโรงเพาะเห็ดนะค
มอเตอร์ไซ ค์
ใช่ครับมีทั้งหมดยี่สิบโรงครับ
ะ ยี่สิบโรง
ก็มีเห็ดนางรมดำเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดหูหนูครับ
พื้นที่ที่นี่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
พื้นที่ทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบไร่ครับ
ห้าร้อยห้าสิบไร่
ครับ
แล้วตรงโซนที่พักตรงนั้นเขาแบ่งไหมคะว่าเป็นกี่ไร่หรือว่า
ใช่ครับทางโซนที่พักนี่จะแบ่งทั้งหมดสองร้อยห้าสิบไร่ครับด้านสวนยางสามร้อยไร่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ นี่เป็นที่เก็บยางนะคะพอเขาเก็บเสร็จแล้วเขาก็จะมารวบรวมไว้ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวพ่อค้าก็จะมารับซื้อ
ค่ะ แล้วแม่ค้าล่ะคะรับไหมคะ
รับหมด
อ๋อค่ะ
มุกอะไรมันมุกที่อะไรอะไร
ส่วนตามร่องน้ำก็จะปลูกต้นโกโก้ครับครับ
ตรงร่องน้ำตรงนี้ตรงกลางนี้ใช่ไหมคะก็จะปลูกโกโก้
ใช่ครับเนี่ยครับลูกโกโก้จะเป็น
ทุกคนค่ะตอนนี้เราได้กลิ่นอะไรที่แบบเราไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อนค่ะก็เลยถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นยางเป็นกลิ่นเฉพาะของที่นี่ของยางไม่ใช่ของที่นี่นะคะ
โดนน้ำหรือว่าโดนน้ำค้างอะไรครับมันจะมีกลิ่นครับเพราะว่าเขาใช้น้ำน้ำกรดหยอดมันให้มันแข็งตัวครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเพราะว่าจริงๆยางมันก็จะนิ่มๆเป็นน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใช้น้ำกรดหยอดเข้าไปมันก็จะเป็นก้อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่เป็นก้อนแข็ง
วิธีก็คือเก็บง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เก็บง่ายครับเขาก็จะเก็บเป็นลูกครับแล้วก็ขายง่ายด้วยครับลูกหนึ่งก็ประมาณกิโลหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะทุกคนพี่วีนะคะก็พามาจอดที่จุดป้ายนะที่เขาเขียนชื่อว่าป่าทำมานะคะก็เป็นชื่อสถานที่ของที่นี่เลยนะคะบรรยากาศดีมากแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นขุดเองใช่ไหมคะเป็นเขาเรียกว่าแอ่งนะอ๋อบ่อน้ำนะคะ
ใช่ครับเป็น บ่อน้ำหรือว่าทะเลสาบ
อ่าบ่อน้ำหรือทะเลสาบที่เรานั่งกันกินกาแฟแล้วเราเห็นบ่อน้ำอันนี้นะคะแล้วก็พี่วีบอกว่าถัดจากเลคอันนี้นะทุกคนคือคือฝั่งโน้นนะคะจะเป็นแม่น้ำน่านนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็อาจจะเหมือนแบบมีเนินมีอะไรบังนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านสองชั้นเขาเรียกว่าบ้านสีเขียวนะคะก็สามารถมาพักได้นะคะมีเอ่อกี่ห้องคะพี่
มีทั้งหมดสามห้องครับนอนได้หกท่าน
สามห้องนอนได้หกท่านนะคะ ถึงแล้วนะคะโอเคพี่วีขอบคุณมากนะคะพาหนูเที่ยวให้ทุกคนมาเที่ยวที่ป่าทำมาเยอะๆนะคะก็จะเห็นวิวแบบดอกไม้นี้ด้วยดอกอะไรนะคะ
ดอกบานบุรี
ดอกบานบุรีนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบก็พาทุกคนมาที่ป่าทำมานะจริงๆใช้เวลาเยอะมากแต่ว่าตัดมาให้ทุกคนดูแบบน่าจะเต็มอิ่มนะคะแล้วก็ตอนนี้นะกำลังจะกลับแล้วก็ไปกินกาแฟกินขนมหวานอะไรที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเขาก็พาเหมือนพาเราทัวร์เที่ยวอ่ะทุกคนอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีนะคะโอเคสนุกไหมคะทุกคน สนุกไหมคะพี่หลิน พี่หลินก็อาจจะลืมเอาเสียงมานะคะตอนนี้งั้นเดี๋ยวได้เวลากลับแล้วแล้วก็คิดว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้ที่ตามรอยนายณภัทรกับคุณครูกะปิพี่หนุ่มกรรชัยนะคะงั้นฝากคลิปนี้ด้วยนะคะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Boe Hope So ด้วยนะคะโอเคบ๊ายบาย
มาเจอกันท้ายคลิปนะคะทุกคนมาเจอกันท้ายคลิปแบบนี้มันจะต้อง special แน่นอนนะคะซึ่งมัน special จริงๆโบถือโอกาสนี้นะคะมาขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามา subscribe ช่อง Boe Hope So นะคะโบดีใจมากๆจริงๆนะคะโบทำช่องมาสองปีนะคะตอนนี้เพื่อนก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อย subscriber นะคะซึ่งโบรู้สึกว่าเออมันค่อยๆมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะซึ่งมันดีมากๆนะคะและการขอบคุณครั้งนี้ของโบนะคะโบก็เลยมีอันนี้ทุกคน เป็นยาดมนะคะซึ่งยาดมอันเนี้ยทุกคนเห็นในคลิปอยู่แล้วแหละโบไปซื้อที่บ้านขนมยายภรณ์นะคะแต่ว่าการที่จะแจกทั้งหมด ห้าพัน ประมาณ ห้าพันสามร้อย subscriber มันก็อืมมันก็ไม่ได้อะทุกคนก็เลยขอจับแบบแจกแค่สี่คนนะคะแต่ว่าสี่คนนี้โบจะขอเป็นกติกาแบบคอมเมนต์ในสี่คอมเมนต์แรกดีกว่านะคะซึ่งคอมเมนต์นะโบอยากจะรู้มากเลยว่าอยากให้เพื่อนๆพิมพ์มาว่าดูคลิปแรกของโบอ่ะคือคลิปไหนนะสมมตินะดูคลิปเกาะเต่าเป็นคลิปแรกค่ะแล้วก็วงเล็บหน่อยนะคะว่าเลือกลายไหนของยาดมนะแต่เดี๋ยวโบจะบอกทีละลายนะทุกคนลายแรกนะคะทุกคนก็คือลายมงนะคะมงเนี่ยแปลว่าอิสระชนนะคะซึ่งมงเนี่ยเขาก็จะอาศัยอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเขียนรายละเอียดของมงน่านด้วยนะคะอันนี้เป็นลายแรกนะน่ารักมากลายที่สองนะคะเป็นลายกระเหรี่ยงคอยาวทุกคนซึ่งก็น่ารักเหมือนกันแต่ข้างหลังอ่ะเขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะว่าเด็กสาวเนี่ยจะเข้าพิธีใส่ห่วงทองเหลืองเมื่ออายุกี่ปีอะไรเงี้ยน่ารักเป็นกิมมิคให้เราอ่านนะคะแล้วก็ลายที่สามนะคะเป็นลายกระซิบรักบรรลือโลกปู่ม่านย่าม่านนะคะน่ารักมากเลยดูสิเนี่ยปู่ม่านกับย่าม่านเขาหันมามองหน้ากันนะคะก็เป็นแพ็กเกจคู่นะคะแล้วก็ลายสุดท้ายลายที่สี่นะคะเขาเขียนว่าลายอิวเมียนน่านนะคะซึ่งอิวเมียนนี่อ๋อก็คือเย้านะคะเย้าก็คือเป็นกลุ่ม
คนที่อาศัยที่จังหวัดน่านแหละค่ะสมัยก่อนเขาแต่งตัวแบบนี้เลยนะคะที่โบเจอเขาอะนะคะน่ารักเดี๋ยวโบจะดูในคอมเมนต์นะคะว่าเอ๊ะสี่คนแรกอะคือใครนะแต่เพื่อนๆอย่าดราม่านะบางทีแบบเออสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านเพื่อนๆกับบ้านโบมันอาจจะโชว์ไม่เหมือนกันหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าอินเทอร์เน็ตบ้านโบแล้วกันนะคะโชว์สี่คอมเมนต์แรกอันไหนเนี่ยเดี๋ยวโบจะแจกเดี๋ยวโบจะติดต่อไปนะคะเพื่อขอแบบรายละเอียดที่อยู่ส่งยาดมไปให้นะจ๊ะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆที่โบอยากจะตอบแทนทุกคนที่แบบน่ารักกับโบน่ารักกับช่องโบมากๆนะคะไม่มีอะไรแล้วอยากจะมาบอกแค่นี้นะคะยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย